ที่ไหน
นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่นน้ำให้น้องดูหน่อยนะคิดดิคิดดิอู้เวียนแล้วปลาดุกอู้ขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันจะไม่ลงน้ำหรอ ตัวแบบไม่ลงน้ำหรอ
polar Bear ขึ้นไปข้างบนแล้ว ใหญ่อยู่นะเนี่ยข้างบนข้างล่างใต้น้ำโอ้โหทำลึกเลยเนาะ
มันไม่ใต้น้ำอ่ะ
<laughs>
あ、いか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 い。いくかい、せーの。よいしょ。ほら、見えか、ここ、上の。赤いのなんか。
แม่คะแม่
น้ำตกเนี่ยตะกี้เราอยู่ข้างล่าง ก็เดินขึ้นไปข้างบน
แม่คะแม่มานี่เร็ว
ครับผมเดินไปเดินไปเร็วๆไปดูข้างบน น้องเล่นอยู่ เออน้องเล่นอยู่ตรงนี้ อู้ตัวใหญ่เลย น้องเล่นอะไรเล่นถังน้ำแข็ง ต้องเห็นไหมทุกคน ชัดตัวชัดตัว <laughs> มันน่าจะร้อนนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว ชิดากุมะ ฮัลโหล สงสารจังมันร้อน ว่ามันคัน คายี่เดี๋ยวช่วยสกิ polar Bear คายี่
でもどうやってないの？
เห็นหรือยังน้องเห็นหรือยังคุโรย คุโรยคุมะ หมีดำมันนอนอยู่ตรงนั้นเห็นยัง
เอาไปกันเถอะ มันไม่เล่นน้ำอ่ะ
อันนี้เต้ดูขนาดนี่
มันเหนื่อย
ใช่มันร้อนมันก็นอนหลับ sleeping เลย
แม่คะมานี่แล้ว
เอาเดินไปดูฝั่งข้างบนเหรอ อันนี้ไงโคจิมีดูโคจิโคจิ
สบาย มันสบายจังเลย
สบายจังเลยเนาะเขาทำดีดีสะอาดสะอาดเนาะที่อยู่ของสัตว์
ให้มันนอน ไปหาป๊าป๊ากันเถอะ
แต่แม่ว่ามันจะเหงา มันอยู่ตัวเดียว
มันไปหาป๊าป๊ากันเถอะ แม่คะแม่นั่นมันคืออะไร
คุมะเดี๋ยวโชว์
คือมาวันไหน This in the way in the gym. Let's go, let's go.
Oh, the crocodile. Mommy, I see crocodile.
โอเค you want to see crocodile?
Yes. นะคะขอไปดูจระเข้หน่อยครับ
อิสกิมาญี่ปุ่นทำไมไม่พูดภาษาญี่ปุ่น จะ ไป
Mommy, I would like the crocodile. This
Coming
water.
พูดภาษาอังกฤษแล้วก็พูดภาษาไทยเฉยเลยอิสกิ มาญี่ปุ่นไม่พูดญี่ปุ่นเลย
ขอไปดูจระเข้หน่อยคะ
อ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยจะไปดูจระเข้พูดว่ายังไงภาษาญี่ปุ่น日本語はどういう
วานิ
何ワニママ
มาม่า
ワニ行ってみたい
วานิอิติมิไต
お願いします
お願いします。
โอเค
パパする、パパする。
ดูซิหมีนี่สวยจังเลยมันนั่งหลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
แล้วหมีมันร้อนมันเหนื่อยมันนั่งหลับก็ง่องอยู่นั่นเลยเห็นไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุมาซัง
คุมาตา
ฮัลโหลน้องหมีเว้ยตื่นแล้วได้ยินเสียงน้องอิสกิตื่นหน่อยพี่หมี พี่หมีทำไมครับ พี่หมีร้อนเหรอ
ร้อนเหรอ
พี่หมีร้อนเหรอครับ
พี่มีร้อนนะคะ